ที่คนไข้บอกมาก็คือมันมีเส้นเลือดขอด แล้วมันก็มีเส้นเลือดแตกทั่ว
เป็นเป็นประเทศที่ที่เคร่งเครียด แต่พอมาช่วงหลังเนี่ย มันจะมีเทรนด์ใหม่ของของคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ที่ไม่ทำงานอ่ะ เคยได้ยินไหม
หมูมาและไก่ไป แล้วน้องเมื่อไหรจะให้หมูกับพี่รอมา
คนหนึ่งถึงมองหาไม่เจอแต่อยากให้เธอรู้ว่ามี อยู่ใกล้ๆเธอนี้
ไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มอสังก็คือหุ้นกลุ่มที่อยู่อาศัยและบ้านจัดสรรคอนโดมิเนียม รวมทั้งกลุ่มผู้ค้าวัสดุก่อสร้าง
เพียงแค่มองในตา ก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ ในเมื่อความเป็นจริง ก็รู้กันในหัวใจ
ต่อไป เจ็บป่วยฉุกเฉินหรือประสบอุบัติเหตุ และต้องการขอความช่วยเหลือผ่านระบบ
ราวดีๆด้วยกัน พาน้องหมาน้องแมวมาช็อปสินค้าที่ถูกใจที่เพชร All My Love
มากมายได้ที่ไลน์เพชร All My Love
เป็นสมาชิกพลังประชารัฐที่มีบทบาทกินข้าวนั่งร่วมโต๊ะกันนะเราก็มีภาพไปเห็นกันบ่อยๆทำไมคนไม่ไม่สังเกตมุมแบบนี้
แก้ไข
คือความใส่ใจ ไม่ว่าจะทานกับเมนูไหนก็อร่อยครบจบในขวดเดียว น้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งพันท้ายลดน้ำ
ที่เขามีเจ้าของนานมาคือน้ำตา
ผ่าตัดได้ซื้อฟอร์ทิสหนึ่งลิตร
แค่มองขอบฟ้า ก็เจอสาย
จะไป สายลมที่มันพัดพริ้ว หอบเอาความช้ำเอา
เกิดผู้มีพื้นเพเดิมเป็นคนกรุงเทพ ปราดไปเปิดเป้สะพายหลังที่ข้างกองไฟแล้วหยิบถุงพลาสติก
สนใจติดต่อโฆษณา
รักตะบันจากกันห่างไป เหมือนเธอร่ายมนต์มา มัดใจฉันให้ผวา ถึงเธอ ฟังแววดังกระซิบเธอ ฉันยังรักเธอรักเธอ
คุณกำลังฟัง สบายดีเรดิโอ
พิธีเปิดอย่าง ในวันพรุ่งนี้
ห้าเมกะเฮิรตซ์พื้นที่รับฟังฝั่งธนบุรี สถานีคลื่นคนรุ่นพัฒนา
สักครู่กลับมาติดตามค่ะ
สามารถนำเงินบำรุงของโรงพยาบาลนำมาใช้จ่าย
Extra Lock Technology กันรั่วซึมดี สุขมาทุกวัน มีทั้งหมด สี่ รุ่นรองรับทุก ช่วย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีดีออย
เลียและกลิ่นด้วยเจลโพลิเมอร์ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสาร
เซ
ใช้นิดเดียวปากสะอาด
ภูมิใจค่ะ สินค้าคุณภาพของไทย
Happy birthday
หลอดเลือดและระบบประสาท สถาบันสุขภาพเฉพาะทางสตรี สถาบันกุมารเวชและล่าสุดสถาบันการ
รสบ๊วยยูมิและรสส้มมะนาวหาซื้อลูกอมเลี่ยมตามร้านลูกตันได้ตามร้านขายยาร้านสะดวก